คุณเคยเจอผีไหมครับ
เคยเคยเจอค่ะแต่ว่าไปอ่านทวิตอันนึงมาเขาบอกว่าถ้าเจอผีอ่ะ
อ่า
ให้อย่าไปทำบุญให้มันแล้วก็แบบอย่าไปเฮ้ยเดี๋ยวทำบุญให้เพราะว่าถ้าตามหลัก logic แล้วสมมติว่าเราทำบุญให้เขาใช่ไหมผีมันก็จะบอกเพื่อนว่าเออไอเนี่ยทำบุญให้ให้ไปหลอกคนนี้ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเจอผีอ่ะให้ด่าไม่ก็ทำให้ผีอ่ะกลัวมากกว่าแล้วเหมือนวันนั้นอ่ะหนูทำงานจนถึงตีสองใช่ไหมพี่แล้วหนูก็เดินขึ้นบันไดแล้วบ้านหนูมันเป็นบันไดแบบ ขึ้นอย่างนี้หยุดแล้วก็เลี้ยวขึ้นอ่ะมันจะวน
อ่า
แล้วหนูอะก็เห็นอะไรไม่รู้เหมือนคนหัวขาด
อ่ะ
แล้วหนูอะตกใจมากพี่แล้วคืออย่างแรกเลยที่มันขึ้นมาในหัวหนูอ่ะมันคือไอ้ทวิตที่บอกว่าให้ทำตัวน่ากลัวกว่าผีแล้วพี่รู้ป่ะตอนนั้นหนูเหมือนแบบไปฝึกเป็นนางรำอยู่อะหนูก็เลยแบบไม่รู้ทำไงหนูก็เลยลงไปรำ
อ๋อมึงเจอผีแล้วมึงไปลำ
หนูไม่ได้รำอย่างเดียวนะพี่พี่เคยเห็นแบบรำแบบคอขาวๆแล้วหนูก็รำอย่างนั้นขึ้น
เอาแล้วหนูก็ลำคอหัก
ขึ้นบันได
ไอ้เหี้ยผีงงตอนแรกผีจะออกมาหลอกแม่งไอ้เหี้ยแม่งลำคอหัก
แล้วบันไดมันเป็นแบบโค้งใช่ปะแล้วพี่นึกภาพปะคนอื่นเขาเดินหนูคานบันไดอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วดูคานเป็นจูออนเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ย
แล้วพอพอหนูไปถึงใช่ปะ หนู <laughs> พอหนูไปถึงอ่ะหนูก็ ไปเปิดไฟหนูก็มามันต้องกลัวหนูแล้วแหละหนูรำขนาดนี้หนูแบบอืมนักรำมันคืออะไรรู้ป่ะพี่มันคือแบบที่แบบ coat hanger อะที่แขวนโค้ทอะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ที่น่ากลัวไม่ใช่อะไรแม่หนูโทรมา ตอนนี้ก็มาตอนเป็น
แม่แม่ดูกล้องวงจรปิด แม่โทรมามึงเป็นเหี้ยอะไร
บีมหนูลูก
บีมไหวไหมลูก
หนูเป็นอะไร
ไปโดนตัวไหนมา
แม่นึกว่าหนูผีเข้า มีคลิปไหมอ่ะ แล้วแม่หนูกลัวมากเพราะว่าแบบเหมือนดูในกล้องแล้วพี่เข้าใจความกล้องวงจรปิดมันจะเป็นขาวดำปะ
เออเออ
แล้วมันจะแบบงึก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 อะแล้วพี่คิดดูดิพี่เป็นแม่ที่เห็นลูกตัวเองปีนขึ้น
ลำลำคอหัก ไอ้เหี้ยไอ้กลัวลำคอหักอะแม่งไม่เท่ากับคานลงบันไดเป็นตัวอ่อน
ไม่ได้ลงด้วยพี่ขึ้น
อ๋อขึ้นมัน โอ้
สะพานโค้ง